เป็นกุ้งอะไรนะ
กุ้ง
กุ้งแช่กุ้งแช่
อีแก้วปิ้งไก่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ กับรายการอาหารที่ไม่ได้มีแค่อาหารนะคะ บอกเลยว่ามีแต่ของแซ่บนะคะ นี่ก็แซ่บนะคะ นี่ก็แซ่บ นี่ก็แซ่บนะคะ กับรายการตุ๊ดศรีเรือนนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้เราผันตัวนะคะ จากแม่ครัวนะคะ มาเป็นแม่ค้าเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ก็คือแบบต้องหารายได้เสริมต้องขายของแล้ว เพราะว่าแบบเอาเงินไปให้ผู้ชายหมดนะคะ ไม่มีเงินกินข้าวแล้วตอนนี้ นะคะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นป้ายด้านล่างนะคะว่า อ่านว่าอะไรคะทุกคนขอเสียงหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ก็ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำไก่ย่างบางตาลกิน แต่ว่าไก่ย่างบางตาลเนี่ยเขาก็จะมีสูตรเฉพาะเคล็ดลับเฉพาะของเขาที่แบบว่าเอามาแบบหมักเอามาเครื่องปรุงต่างๆนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญ บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านไก่ย่างบางตาลเลยแบบแม่ค้าแซ่บสวยสูงโปร่งเข่าดีเข่ายาวสูงขายาวแบบสูงประมาณ180นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาต้อนรับแขกรับเชิญได้เลยค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะเร็ว ก็คือว่าเดินมาอย่างกับแบบว่าเป็นมิสแกรนด์
มิสแกนไหม
เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยค่ะแขกรับเชิญ
ค่ะชื่อวิสุดามหาพรหมนะคะชื่อ
เดี๋ยวแนะนำตัวคือแบบเบามากพี่โฟน
เฮ้ยแก
ต้องแรงกว่านี้ไปเดินมาใหม่ไปเดินมาใหม่ มา5 4 3 2มา เอาหมุนตัวหนึ่
อ่ะล้มหนึ่ง
ง <laughs> ล้มหนึ่งเดี๋ยวแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะชื่อนางสาววิสุดามหาพรหมนะคะชื่อเล่นชื่อโฟนมาจากจังหวัดราชบุรี
มีความเป็นมิสแกรนด์เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำไก่ย่างบางตาลกินต้องถามพี่โฟนก่อนว่าอันนี้เป็นแบบเจ้าของร้านเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่พี่เป็นเจ้าของร้านเองซึ่งพี่ก็ทำอยู่กับแม่เพราะว่าเราลูกคนเดียวเนอะ
ค่ะ
ตอนแรกก็เรียนจบมา
ค่ะ
ก็ไปทำงานแต่มันไม่ใช่ทางของเราอะเ
เข้าใจเนาะแบบเราแบบค้าขายตั้งแต่เด็กอะเนาะมันก็ต้องแบบ
ราเป็นคนพูดมากอะ
<laughs> เราแบบชอบเจอคนเยอะๆอะเนาะ
<laughs> ใช่
นี่คือแบบพี่โบนรู้สูตรทุกอย่างใช่ไหม
รู้สูตรทุกอย่าง
สามารถแบบ ไปเปิดร้านตรงข้ามแม่เราแบบขายแข่งกันได้เลย
แข่งกันได้เลยแล้วก็โดนแม่ดักตบ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็มีอะไรบ้างคะพี่โฟนเดี๋ยวให้พี่โฟนบอกหน่อย
อ่ะเริ่มที่ไก่สดนะคะก็คืออันนี้จะเป็นส่วนน่องมีปีกแล้วก็มีอก
ค่ะ ค่ะ อันไหนขายดีสุด
น่องขายดีสุดเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อสะโพกติดหนังมันจะนุ่มสุดกินไม่ว่าย่าง
อ๋อ ค่ะ ก็คือหนังอะ
ย่าง7 โมง
จริง
ตี 4ยังนิ่มอยู่เลย
อร่อยเอ้ยเลิศไม่ไหว เดี๋ยวเราทำผสมอะไรบ้างคะ
อันนี้คือส่วนผสม
เดี๋ยวก่อนต้องใส่ถุงมือก่อนนี่เพราะความปลอดภัยนะคะช่วงนี้นะคะแบบ
เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่า
โควิด เนาะด่ามาก็คือกูด่ากลับนะบอกก่อน
อ่านทุกคอมเมนต์นะ
จริง ก็ซึ่งคอมเมนต์อะไม่มีเลยนะ
ไม่มีนะ คอมเมนต์กันเอง
ก็คือแบบว่าไปสมัคร account ปลอมอ่ะแล้วก็มาคอมเมนต์ให้ดูเหมือนแบบเฮ้ยรายการเราแบบว่าดังอะไรอย่างงี้ แล้วเรามาผสมไก่บ้างมีอะไรบ้างคะพี่พล
วันนี้นะคะก็จะเอาน่องไก่ปีกไก่แล้วก็เนื้ออก
แล้วก็เนื้ออก
ส่วนผสมในวันนี้จะมี น้ำสีที่ผสมมาแล้ว
อ๋อ
จริงๆมันก็แบบผสมสีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วแต่ชอบแต่อันนี้
คืออยากจะทำเป็นสีฟ้าก็คือเอาสีฟ้าลงไปผสม
ก็หยดสีฟ้าได้เลย
เลิศนะเอาจริงๆไก่สีฟ้าเราไปทำขายนะเพื่อขายดี
ใครกินเราก่อน ใครจะกินเรา
<laughs> เอ้าเขาแบบอาจจะชอบแบบเฮ้ยไก่สีฟ้าอันนี้น่ากินจังเลยเหมาหมดงี้ทำไงอ่ะ
แต่คนส่วนมากอะนึกว่าเราอะผสมขมิ้นแล้วเขาอะจะกลัวกินฉุนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราใช้สีผสมอาหารที่มันปลอดภัยกินได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีสีผสมอาหาร
อืม
มีน้ำปลา
ค่ะ
มีเครื่องกระเทียมพริกไทยคือ
ที่เราแบบว่าปรุงมาที่เป็นสูตรลับเฉพาะของไก่ย่างบางตาลถูกไหม
ใช่ อันนี้ผงนัวต้องเข้า
ผงนัวเท่าไหร่ครึ่งโลหรือโลหนึ่ง
2 โลกว่า
<laughs> ปัง เดินนี่คือแบบว่าผมหลุดหมดเลยนะ
แล้ว ก็น้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็
เราต้องเอาอะไรใส่ก่อน
เอาสีผสมอาหารใส่ก่อนได้เลย
อ่า
อันนี้แล้วแต่เราชอบได้เลยนะคะแล้วแต่
ค่ะ
แล้วก็ด้วยน้ำปลา จริงๆอ่ะมันไม่มีสูตรตายตัว
อ๋อแต่อยากกินรสไหนก็แบบปรุงได้เลยถูกปะ
ใช่เราอยากกินรสไหนเราก็ปรุงได้เลยแต่ที่สำคัญถ้าอยากให้เข้มข้นน่ะต้องใส่พริกไทยกระเทียมให้เยอะที่สุด
ต้องใส่เครื่องคลุกต้องคลุกเครื่องเยอะถูกไหม
แบบว่าปัว
อ่ะ
มี2 โลใส่ไป3 โลอย่างเงี้ย
ปัง
แล้วเราก็ราดได้เลย
อ๋อก็คือแบบแค่นี้ง่ายมาก
ใช่ง่ายมาก
ว่าฉันไปเปิดแข่งดีกว่า
อย่ามาทำอย่างนี้นะ
<laughs> ก็คือแบบรู้สูตรรู้อะไรเหรอเราไปเปิดแข่งดีกว่า
เปิดแข่งไม่ได้นะมันต้องเป็นลิขสิทธิ์ของ
มีลิขสิทธิ์ต้องบอกก่อนว่าไก่ย่างบางตาลเนี่ยเขาแบบมีหมู่บ้านบางตาลนะคะอยู่ที่ไหนราชบุรีใช่ไหม
มีลิขสิทธิ์นะ ราชบุรีบ้านโป่งราชบุรี
ราชบุรี เขาก็จะมีแบบสูตรของเขาเฉพาะแบบหมู่บ้านเขาที่แบบรู้นะคะ
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยแบบคนมันเอาไปใช้ชื่อเยอะอ่ะมัน
ขี้โกงนะพวกมึงอ่ะอีไม่ยอมมาดูตั้งแต่แรกแล้วมาเอาของคนอื่น
จริงแล้วไปใช้ชื่อบางตานะรับไม่ได้อ่ะ
จริงเกินไปป้าเกินไปไหมอ่ะ
เกินไป โมโหพูดแล้วเรื่องนี้แล้วโมโห
จริง
แล้วไปบอกเป็นบางตาลแท้เรายิ่งรับไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยไหมเกินไป
เกินไปปะ
เราเป็นของแท้อ่ะ
ใส่เสียจริงเราจะรู้สึกยังไงถูกปะ
ดักตบพวกมัน
จริงอย่าให้เจอนะพวกมึงอ่ะที่เอาแบบไปสูตรไปอ่ะ
จริง
อ้าวอันนี้เราหมักเสร็จแล้ว
หมักเสร็จแล้วนะคะ
เราแบบว่าเร่งเวลาให้ไปถึงไอ้นี่ไหม อันนี้มันต้องมากี่ชั่วโมงนะ
หมักประมาณอ่ะ5 ชั่วโมงพออ่ะ
5 ชั่วโมงโอเคมา5 ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะคะ นี่อ้าวย่างเสร็จแล้วนี่แหละค่ะก็อันนี้เป็นแบบเราย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปย่างที่หลังนะคะเอาเนี้ยเราจะเอาไปกินส่วนเนี้ยวันนี้เราจะไม่กินอันนี้เราจะไปขายอีกทีหนึ่งเขาเอามาให้เราฟรีเราก็จะเอาไปขายอีกทีหนึ่งเพราะเราได้เงินนะครับ
ใช่ไหมเพราะว่าต้องหารายได้เสริมช่วงเนี้ย
จริงเพราะว่าเงินอ่ะมันหมดไปแล้วเอาไปแบบซองผู้ชายหมด
แล้วเราก็ต้องเลี้ยงผู้ชายถูกไหมิเราลำบากไม่เป็นไรผู้ชายต้องสบาย
จร ง เราอดได้ผู้ชายห้ามอดนะคะ
เรื่องจริงค่ะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวมีพวกนี้ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวเราไปย่างใช่ไหม
ใช่เราต้องก่อเตา
อ๋อ
อันนี้ก่อเตาเรียบร้อยแล้ว
ก่อไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเอาไปย่างนะคะก็เดี๋ยวอันนี้นะคะเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ผ่านไปแบบ5
ใช่เราไปย่างได้เลย
ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันนะคะรบกวนนะคะทีมงานแบบยกเตาให้หน่อยได้ไหมคะ อ้าวฉันไม่ใครฉันเป็นของรายการนะสามารถสั่งได้นะ
ว่าไป
อ้าว
ว่าไป
ทีมงานแล้ว เตาน่าจะกำลังมาจากแบบราชบุรีนะเพราะว่าแบบ
เราก็ต้องส่งขึ้นเครื่องก่อนไหม
อ้าวจริงก็เนี่ยว่าจะส่งฮอไปรับแล้วก็แบบเอาขึ้นฮอมา
ที่เพิ่งซื้อมา3 ลำปะ
อ้าวหมูช่องหายนะ <laughs> มาค่ะเดี๋ยวเราเอาเตามาย่างตั้งเราย่างกันตรงนี้เลยเนาะ นี่นะคะเราเตามาแล้วเดี๋ยวเราไปย่างข้างหน้านะคะก็คือแบบ ไฟแรงมากตอนนี้เดี๋ยวไฟมอดนะคะ เราก็คือว่าเอาลงไปอย่างนี้เลย
ก็ไม่ได้แหม
<laughs> เดี๋ยววางไว้นี่ พี่โฟนนี้นี่ดีกว่า
พี่เป็นคนย่างเอง
ปกติแบบตอนอยู่หน้าร้านที่ไปขายเนี่ยแบบเราย่างเองไหม
เราย่างเองแต่จริงๆแล้วเราถนัดขายมากกว่าคุยกับลูกค้า
อ๋อเพราะมันร้อนนะเนาะเราแบบผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วจะมาแบบ
เราไอ้นี่แหม จริง
ตากไฟตากอะไร
เราต้องอยู่หน้าร้านเพราะว่าผู้ชายเวลามาซื้อก็ต้องเจอเรา
จริงเอาถามอย่างนี้ดีกว่าแบบว่าตอนขายเนี่ยแบบ มีผู้ชายมาแบบว่าจีบไหม
สวยขนาดนี้
พูดดีๆนะคนนั้นนั่งอยู่นะ
พี่ชาย
อ๋อพี่ชาย
ว่าไป
ป้าไป
พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้สิแอนนา มีบ้างไหมมีแบบว่าแบบมีมาจีบไหมอารี
มีนะ
มีเหรอเขาแบบมาจีบไงมาซื้อไก่แล้วก็แบบ
ถามชื่อขอเบอร์เราก็บอกว่าแม่ไม่ให้พกโทรศัพท์
ปังมากว่าเป็นการปฏิเสธที่ดีนะคะว่าแม่ไม่พกโทรศัพท์
แม่เน้นขายของเราก็เลยยัดไก่ไป300เลย
โอ้ยเอาดีๆเราได้เอาเงินเขาไหม
ไม่เอาเงินให้เขาไปฟรีๆแม่ไม่รู้นะนี่แต่วันนี้รู้แล้ว
ไม่เอาก็คือให้ฟรีแม่รู้ยัง รู้แล้วก็คือกลับบ้านไปก็คือแบบ
โดนสับ
จริง อ่ะถ้าอันนั้นคือแบบผู้ชายนะดีไหมคนที่มาฟ้องไม่ดี
ไม่ดีนะส่วนมากก็พอเท่าอ่ะ
เอา เอางี้ว่าถ้าพูดแบบหล่อๆเลยมา
เราก็ต้องให้ฟรีไหม
อ้าว
เราจะให้เขาเสียเงินเพื่อ
จริง
เราต้องเลี้ยงผู้ชายยุคนี้แล้ว
ไม่แต่ว่าถ้าเป็นตาตาก็คือแบบยกร้านให้เลยนะถ้าเป็นผู้ชายหล่อๆเอาแบบ
เขาซื้อไม้เดียว
เอาร้านไปเลยจ้า
ไม่เราเปิดสาขาให้เขาเลยสาขาหนึ่ง
เออเนาะจริงแบบขายตรงข้ามกันอย่างงี้
แล้วเราก็โดนแม่ทุบ
จริงก็คือโดนไล่ออกจากบ้านแล้วนะร้อนอ่ะ จริงเราแบบว่าไม่ค่อยได้อยู่แบบพวกไฟอะไรอย่างงี้ด้วยแหละเนาะ
จริงนี่ปกติโดนไม่ได้เลยนะเนี่ย
จริงคือแบบนี่จมูกจะไหลลงมาอยู่ตรงคางแล้วนะฉันอะ
ของแท้
ธรรมชาติ
ใครให้มา
หมอ หมอให้มา ก็อันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราย่างไปเรื่อยๆปกติเนี่ยพี่โฟนขายที่ไหนบ้าง
ตอนเนี้ยจริงๆแล้วก่อนโควิดอะช่วงแต่ปลายปีที่แล้วธันวามามีนาเนี่ยไม่มาถึงเมษาเราออกงานตามงานวัดงานประจำปีงานวัดไร่ขิง
อ่ะ อ๋อ อืม อ๋ออุ้ยก็แบบขายดีมากเลยนะงานวัดไร่ขิงอ่ะ
ใช่งานสะพานข้ามแม่น้ำแควงานตรุษจีนแต่ด้วยสถานการณ์โควิดอะเราออกงานไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ ใช
แล้วเราก็แต่พอดีมีนัดตลาดนัด
่ ตลาดนัดแบบแถวบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาช่องพานใช่ตลาดนัดเขาช่องพานค้างคาวร้อยล้านอะโพธาราม
อ่า อ๋อ อ่าอ่า
คือจะขายทุกวันศุกร์กับวันอาทิตย์
ค่ะ
มันก็จะมีนักท่องเที่ยวอ่ะแต่ตอนนี้มันเงียบอะเนอะ
อ๋อเพราะช่วงโควิดด้วยคนก็แบบไม่ได้ออกจากบ้านใช่ไหมเออ
ช่วงโควิดเราออกงานไม่ได้เลยใช่
แล้วแบบว่าถ้าสมมติว่าคนที่อยู่แบบละแวกใกล้เคียงแบบนครปฐมในแบบราชบุรีบ้านโป่งอะไรแบบถ้าอยากกินนะเราต้องแบบตามไปที่นัดป่ะหรือว่าแบบเรามีแบบ บริการสั่งอื่นๆอ่า
จริงๆเรามีเพจ Facebook ไก่ย่างบางตาร้านเจ๊แหม่ม
อ๋อก็คือแบบ
เราปกติเรารับออกงานนอกสถานที่งานเหมาสังสรรค์
ค่ะ อ๋อ
ทำข้าวกล่องอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถจัดให้ได้เรามีเพจ
อืม
แล้วพี่ก็จะเปิด pre-order หน้าเพจสัปดาห์ละครั้งสองครั้ง
อ๋อ อ๋อก็แบบว่าสมมติว่า เปิดวันใครแบบอยากกินก็คือแบบต้องไปดูในเพจใช่ไหมหรือว่าเรามีแบบกี่วันเปิด
ใช่
pre-order ทีอะไรเงี้ย
อยากให้ติดตามหน้าเพจมากกว่าเพราะว่าเราอ่ะก็ไปช่วยแม่ขายของด้วยมันไม่แน่นอนแต่จริงๆอ่ะก็ทักมาเราได้ทุกวันว่าสมมติถ้าสั่งเยอะอ่ะยอดเยอะเป็นแบบออฟฟิศแบบว่าเลี้ยงพนักงานเอาไปเป็นอาหารกลางวันเราก็สามารถจัดออเดอร์ไปให้ได้อะไรอย่างนี้
ไม่แน่นอนใช่ไหมแบบว่า อ๋อ อ่ะ ค่ะ อืม อืมก็คือแบบใครจะกินก็แบบว่าเข้าไปดูในเพจพี่โฟนเนาะจะแบบเดี๋ยวเราจะเข้าแบบว่าขึ้นเพจให้
ใช่ ในตัวเมืองนครปฐม
อ๋อ
บ้านโป่งกรุงเทพปริมณฑลอย่างเงี้ยเราสามารถมาส่งให้ได้
อ๋อ
แต่อาจจะ
ส่งฟรีป่ะหรือว่าแบบ
ถ้าในตัวเมืองนครปฐมเราส่งฟรีแต่
อ๋อ อ๋อแต่ว่าถ้าไปแบบนอกจังหวัดนอกเขตก็แบบว่าเสียเงิน
นอกเขตใช่นอกเขตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียค่าส่งหน่อยแต่เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็ให้อะเนาะค่าน้ำมันค่าน้ำมัน ถ้าไก่เท่านี้ให้ไปส่งแบบอยู่นครอยู่ขายนครปฐมให้มาส่งแบบกรุงเทพอย่างนี้ก็
ไม่ไหวนะ
ไม่ใช่เรื่อง ก็คือแบบส่งรถไฟมามึงก็ไปรอรับเองแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าไม่จ่ายเงินน่ะ ก็นี่นะคะ เราย่างเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสับไก่เอางี้ดีกว่าอันไหนสับง่ายสุด
นอนเลย หน้าอกสับง่ายสุด
อ่ะ เอาหน้าอกเพราะมันง่าย
ใช่มันเป็นเนื้อล้วนมันไม่มีสับไปโดนกระดูก
เราก็ต้อง อ๋อเราต้องเอานี้ออกก่อนถูกไหม
ใช่เราต้องเอาเชือกที่มันพันไว้ออกก่อน
อ๋อแล้วเราก็เอาไม้
ง้างไม้
อ๋อ
ห้ามทำอย่างนี้นะเพราะไม่งั้นน่ะเสี้ยนมันจะตามเราต้องง้างไม้
อ๋อ ต้องเอาหักไม้ไปเลยถูกไหมก็จะได้อย่างงี้
ใช่ เพราะว่าไม้เราไม่ได้ใช้ต่ออยู่แล้วใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลย
อ๋อก็คือแบบสับได้เลยใช่ไหม
ใช่
สับเลยนะทุกคน ได้ไหมถือว่าแบบว่าผ่านไหม ผ่านไหม
ผ่านนะอย่าไปเปิดร้านแข่งนะ
แล้วแบบว่า <laughs> แล้วมันแบบต้องหั่นครึ่งอีกไหมมันจะไม่ต้องใช่ไหมอ๋อเราก็แบบใส่กล่องแล้วแบบว่าปกติเนี่ยตอนหั่นนะใครเป็นคนหั่นพี่โฟด้วยปะ
ไม่ต้องไปอย่างนี้ได้เลยแล้วก็จัดใส่กล่อง ใช่สลับกันกับแม่
อ๋อแล้วแบบว่าตอนหั่นแบบเรียกลูกค้ายังไงอะหรือว่าแบบเราแบบมีวิธีเรียกลูกค้าไงให้ลูกค้ามองเราอะ
เราร้องขายไก่ตอนสับอะเราไม่ได้ร้อง
อ่ะมาลองแบบว่าอ่ะพี่โฟขายแล้วแบบลองเรียกลูกค้าได้แล้ว
ไก่ย่างไหมคะไม่ใหม่ร้อนๆนะคะไก่ย่างบางตาลเจ้าเก่าค่ะ
อ่าเอาดังกว่านี้ลูกค้าไม่ได้ยินเดินผ่านเต็มเลยเนี่ย
เอาดีต้องใช้โทรโข่งไหม
จริง เราต้องเรียกลูกค้าไหมตอนสับเรียกไหม
ไม่เรียกนะ
หรือต้องเพราะว่าเราต้องโฟกัสที่นี่ใช่ไหมเพราะไม่งั้น
เราต้องหกไม่งั้นมันจะเข้ามือเรานะ
นิ้วอ๋ออะไรนะคะทีมงาน ได้จ้า มาแล้วได้แล้ว
เอาดี
ใจ เอาต้องเรียกงี้เพราะว่าตอนแบบว่าตอนนั้นที่แบบว่าตาขายใช่ไหมขายแบบกับข้าวอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบเรียกลูกค้าดีแบบ
ลูกค้าหนีไหม เมื่อกี้เรียกหรือไล่
โอ้ยอันนี้เป็นเคล็ดลับนะทุกคนเวลาขายของอ่ะเราต้องเรียกให้ลูกค้าตกใจก่อนแล้วลูกค้าจะหันมามองของเรา
ว่านี่อะไรวะ
เออแล้วมันก็จะแบบอ้าวไก่อย่างนี้ซื้อเลยลองไปขายแล้วแบบถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ด้วย
รีวิวการร้องขายไก่
เออ จริงขายแล้วก็แบบใส่นี้ถูกไหม
ใส่นี้ใส่นี้ใส่ได้เลย
เดี๋ยวเราจะไปฝากแบบท่านผู้บริหารเรานะคะก็คือคุณจอยแล้วก็คุณบอยฝั่งนี้นะคะ ก็ในส่วนของน้ำจิ้มเราก็คือว่ามีสองแบบถูกไหม
ใช่บางคนน่ะเขาไม่ชอบกินเผ็ดเขาจะติดกินหวานเราก็มีให้เลือกทางน้ำจิ้มหวานและน้ำจิ้มแจ่วก็จิ้มเข้ากันน่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ ให้พี่โฟนะคะแบบว่าโปรโมทร้านนิดนึงนะ
ค่ะฝากเพจไก่ย่างบางตาร้านเจ๊แหม่มนะคะรับออกงานนอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นจัดเลี้ยงทำอาหารกล่องสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 063-168-8819 ค่ะ
ก็ใครนะคะที่แบบว่าอยากจะสั่งนะคะ หรือว่าอยากจะแบบ pre-order แบบไปให้ผู้ใหญ่หรือว่าแบบเลี้ยงลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้าไปดูในเพจของเขาได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอแบบเอาแบบว่าไก่ย่างที่แบบย่างกับมือไปให้คุณบอยคุณตอยนะคะ ผู้บริหารของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะก็ ต้องแบบว่า
ลาไปก่อน
ใช่ <laughs> ก็นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รายการตุ๊ดศรีเรือนนะคะในเพจ รีวิวตุ๊ดรักอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็มีในช่องมาโน Channel นะคะ มีรายการร้อยอาชีพ รายการจอยเดย์แล้วก็พูดผีมีผวานะคะ อย่าลืมดูนะคะ พูดผีมีผวานะคะ <laughs> แล้วก็แต่ว่ารายการพูดผีมีผวานะสามารถดูได้ในเพจเรื่องเล่าเขย่าขวัญนะคะ ของ Munwork นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะตุ๊ดศรีเรือนกับพี่โฟนะคะ แล้วก็ไก่ย่างบางตาลต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ